สวัสดีครับ พบกับ Channel kinmookan Home Cooking รายการที่แนะนำขั้นตอนการทำอาหารง่ายๆแบบบ้านๆ เมนูที่ทุกคนสามารถทำได้ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆกันมาฝากอีกแล้วนะครับ กับเมนูที่มีชื่อว่า ผัดวุ้นเส้นไข่ห่อ เมนูนี้หน้าตาจะเป็นยังไงหรือจะน่าทานขนาดไหนเนี่ยลองไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับ เรามาดูส่วนประกอบว่ามีอะไรกันบ้างดีกว่าครับ ครับผมเริ่มต้นด้วยเต้าหู้ขาวนะครับ เป็นเต้าหู้แข็งครับ แล้วก็ไข่ไก่สองฟองครับ วุ้นเส้นแช่น้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นหมูทอดครับที่เราหมักและทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กะหล่ำปีสุดท้ายเลยนะฮะ ไปครับ เริ่มเลยดีกว่าครับ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันครับนิดนึงครับ พอเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เต้าหู้ แล้วก็ แล้วก็หมูทอดที่เราเตรียมไว้นะครับ ผัดให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ใส่กะหล่ำปีที่เราหั่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เติมน้ำเล็กน้อยครับ เขย่าให้เข้ากันนิดนึงนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายครับ เล็กน้อยครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ จากนั้นก็พริกไทยดำครับ แล้วก็ตักวุ้นเส้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อจะไม่ให้มันติดกัน เวลาเรากินหรืออะไรจะได้สะดวกขึ้น ครับ จากนั้นเราใส่ลงกระทะเลยนะครับ เติมน้ำอีกเล็กน้อยครับ คลุกให้เข้ากันในบนกระทะนะครับ เติมซีอิ๊วดำสักเล็กน้อยครับ สีเริ่มลอยเป็นอันเสร็จครับตอนนี้ จากนั้นเราก็หันมาเอากระทะเรียบร้อยตั้งตั้งไฟให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำมันครับ กระทะร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ อ่า ลักษณะของไข่เนี่ยทำให้เราจะทำให้มันเป็นแบบเป็นแผ่นๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปห่อกับตัววุ้นเส้นอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็ปล่อยสักพักนึงครับ แนะนำว่าให้เอากระจายกระจายแบบรอบข้างให้เยอะได้สุดนะครับ เพราะว่า เราจะได้เวลาห่อไข่เนี่ยมันจะไม่แตก จากนั้นเราก็เอาวุ้นเส้นมาใส่ลงไปเลยนะครับ ตรงกลาง ชอบมากใส่มากครับชอบน้อยก็ใส่นิดเดียวพอ จากนั้นแล้วก็เริ่มทำการห่อไข่ครับจะเอาจากซ้ายไปขวานี่ทับลงไปครับ แล้วก็มาบนล่างก็มาประกบกันอีกทีนึงครับแล้วก็ จัดลงจานได้เลยนะฮะ จากนั้นเราก็กรีดตรงกลางสักหน่อยครับเป็นรูปกากบาท เพื่อที่จะแบะมาแล้วให้เห็นลักษณะของตัววุ้นเส้นนะครับ นะครับง่ายนะครับ โรยด้วยงาสักนิดนึงนะครับ ครับถ้าใครชอบคลิปเมนูทำอาหารง่ายๆสะดวกแบบนี้แล้วก็นะครับรบกวนช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่อง kinmookan ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ